สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลอาญามีคำพิพากษาให้จำคุกนายจตุพรพรหมพันธ์อดีตประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เป็นเวลา หนึ่งปี สิบสอง เดือนในคดีชุมนุมปิดล้อมบ้านสีเสาเทเวศที่พักของพลเอกเปรมติณสูรานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผ่านมาในความผิดฐานมั่วสุมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายตามประมวลกฎหมายอาญาโดยก่อนเข้าฟังคำพิพากษานายจตุพรได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าไม่มีความกังวลเพราะถึงอย่างไรตนก็ถูกจำคุกอยู่แล้วในสำนวนแรกสารภาพชั้นศาลฎีกาซึ่งทำไม่ได้ตนได้เคยโทรศัพท์ขอกราบอโหสิกรรมกับพลเอกเปรมติณสูรานนท์ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงมนุษย์เรามีทั้งเรื่องที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดฟังคำพิพากษาคดีที่อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนายฉลองเทิดวีรพงศ์อดีตสสพัทลุงเขตสองพรรคภูมิใจไทยนายภูมิสิทธิ์คงมีอดีตสสพัทลุงเขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทยและนางนาทีรัชกิจประการอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยเป็นจำเลยตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรณีถูกกล่าวหาว่าเสียบบัตรแทนกันในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมาโดยศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกนายฉลองนางนาทีและนายภูมิสิทธิ์คนละเก้าเดือนพร้อมทั้งให้พ้นจากตำแหน่งสสและตัดสิทธิ์ทางการเมืองโดยไม่มีการรอลงอาญาสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าโฆษกส่วนตัวของดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซสแห่งอังกฤษเปิดเผยว่ากลุ่มช่างภาพปาปาลัสซี่ได้ขับรถยนต์หลายคันไล่ล่าทั้งสองพระองค์ในนครนิวยอร์กของสหรัฐจนเกือบเกิดโศกนาฏกรรมโดยโฆษกได้เปิดเผยว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลพระชายาได้เดินทางออกจากการเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลของ Miss Foundation for Women ในนิวยอร์กเมื่อเย็นวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยทั้งคู่ได้ไปขึ้นรถกลับพร้อมกันโดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจากนั้นมีรถยนต์ปิดกระจกเชื่อว่าเป็นรถของกลุ่มช่างภาพปาปาลัสซี่ที่ต้องการบันทึกภาพของสองพระองค์ติดตามไล่ล่ารถแท็กซี่ของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนอย่างน่ากลัวนานเกือบสองชั่วโมงจนเกือบเกิดเหตุรถพุ่งชนเข้ากับรถคันอื่นผู้คนบนทางเท้ารวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในนิวยอร์กอีกสองนายด้วย